เสียงประกอบเปิดตัวที่ทรงพลังพร้อมภาพกราฟิกแอนิเมชันแสดงรถถังเคลื่อนที่กลางทะเลทราย เสียงบรรยาย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสุดยอดระบบปืนใหญ่อัตราจรที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสมรภูมิทั่วโลก เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน พร้อมกระสุนอัจฉริยะจากอิสราเอล อาวุธที่ประเทศเล็กๆอย่างอิสราเอลสามารถพัฒนาได้เทียบเท่าชาติอภิมหาอำนาจทางทหาร แถมยังเริ่มมีชื่อเสียงในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยของเรา เสียงตัดภาพมาเป็นธงชาติไทยโบกสะบัด เสียงบรรยาย เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน ไม่ใช่แค่ปืนใหญ่ธรรมดา แต่มันคือระบบปืนใหญ่อัตราจรติดตั้งบนรถบรรทุก ที่สามารถเคลื่อนที่เร็วยิงแม่นยำและมีกระสุนที่อัจฉริยะถึงขนาดควบคุมทิศทางได้แม้ขณะอยู่กลางอากาศ ภาพแสดงการยิงกระสุนของ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน พร้อมเส้นวิถีกระสุนบนกราฟิก เสียงบรรยาย เมื่อพูดถึงระบบปืนใหญ่อัตราจรหลายคนอาจนึกถึงอาวุธยุโรปหรืออเมริกา แต่ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน กลับสร้างชื่อจากดินแดนทะเลทรายอย่างอิสราเอล ด้วยการพัฒนาโดยบริษัท เอลบิท ซิสเต็ม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทรัฐวิสาหกิจด้านอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก เสียงดนตรีเข้มขึ้น เสียงบรรยาย เอ ที เอ็ม โอ เอส ย่อมาจาก Autonomous Truck Mounted Howitzer หรือ ปืนใหญ่อัตราจรบนรถบรรทุกที่ควบคุมได้เอง ซึ่ง เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน มีพื้นฐานจากปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร มาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ สามารถยิงกระสุนได้ไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตร โดยใช้กระสุน ฮีและยังสามารถรองรับกระสุน จี พี เอส ไกด์ได้อีกด้วย ตัดภาพกราฟิกเปรียบเทียบระยะยิงของ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน กับปืนใหญ่รุ่นอื่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงบรรยาย เมื่อเทียบกับระบบปืนใหญ่ในภูมิภาค เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน ถือว่ามีระยะยิงที่เหนือกว่าและยังสามารถติดตั้งบนแชสซีรถบรรทุก หกคูณหก หรือ แปดคูณแปด ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศของแต่ละประเทศ แสดงภาพสนามยิงปืนในทะเลทรายและตัดต่อเป็นภาพภูเขาทางภาคเหนือของไทย เสียงบรรยาย แล้วประเทศไทยเกี่ยวอะไรกับ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน ประเทศไทยของเราเองกำลังจับตาระบบปืนใหญ่อัตราจรเหล่านี้อย่างใกล้ชิด เนื่องจากกองทัพไทยมีความสนใจระบบปืนที่สามารถเคลื่อนที่เร็ว เข้าถึงพื้นที่ทุรกันดารและยังรองรับการยิงแม่นยำแบบ smart munition ได้ แสดงภาพอาวุธไทยเช่นปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด และ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้า พร้อมข้อความ เทียบเท่าล้าสมัยหรือควรอัปเกรด เสียงบรรยาย ปัจจุบันไทยมีระบบปืนใหญ่อัตราจรอยู่บ้าง เช่น เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ ห้า จากสหรัฐอเมริกาและ ดี ที ไอ หนึ่ง ของไทยเอง แต่ยังคงใช้ระบบการควบคุมเป้าหมายที่เป็นแบบกึ่งแมนนวล ซึ่งแตกต่างจาก เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบ Command and Control ได้โดยตรง ภาพกราฟิกแสดงการทำงานแบบเรียลไทม์ของ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน จากระบบเรดาร์ระบบควบคุมการยิงระบบวิถีกระสุน เสียงบรรยาย ระบบ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน ยังสามารถเชื่อมต่อกับเรดาร์ตรวจจับระยะไกล ยู เอ วี หรือแม้แต่โดรนลาดตระเวนเพื่อยิงเป้าหมายแบบเรียลไทม์ภายในไม่กี่วินาทีการเคลื่อนย้ายตำแหน่งก็ทำได้ทันทีหลังยิง ซึ่งยากต่อการโดนโต้กลับจากข้าศึก เสียง เสียงเครื่องยนต์ขับเคลื่อน ภาพ รถบรรทุก เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน เคลื่อนที่บนภูมิประเทศแบบไทย เสียงบรรยาย นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน กำลังได้รับความสนใจจากกองทัพไทย โดยเฉพาะในบริบทที่ไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามในชายแดน และการตอบสนองที่ต้องใช้ความรวดเร็วสูง ภาพ แผนที่ชายแดนไทยกัมพูชา พม่า มาเลเซีย เสียงบรรยาย และถ้าเรานำ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน มาใช้งานมันจะช่วยให้ปฏิบัติการยิงป้องกันหรือสนับสนุนภาคสนามรวดเร็วขึ้นหลายเท่า โดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งฐานยิงถาวรให้ข้าศึกจับตา เปลี่ยนภาพเป็นการแข่งขัน Thailand Race การแสดงความเร็วการตัดสินใจการเล็งเป้าหมายแบบเสี้ยววินาที เสียงบรรยาย ในสนามรบเหมือนการแข่งรถ Thailand Race ใครเร็วใครแม่นใครอัปเดตก่อนคนนั้นได้เปรียบและ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน ก็เหมือนรถแข่งสายฟ้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อชัยชนะในทุกสมรภูมิ เสียง เสียงบีบแตรพร้อมกราฟิกคำว่า Thailand First เทคโนโลยีที่ไทยต้องจับตามอง เสียงบรรยาย ถ้าไทยเลือกใช้ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน พร้อมกระสุนอัจฉริยะมันจะไม่ใช่แค่การอัปเกรดระบบปืนใหญ่ แต่เป็นการยกระดับศักยภาพการป้องกันประเทศในระดับภูมิภาค อาจจะเรียกได้ว่าไทยจะกลายเป็นเจ้าแห่งสนามยิงในอาเซียน เสียงประกอบเร้าใจพร้อมภาพจำลองสนามยิงจริงในไทย พร้อมธงชาติไทยโบกสะบัด เสียงบรรยาย นี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่คืออนาคตของกองทัพบกไทยที่จะพร้อมรับทุกความท้าทายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และหากไทยตัดสินใจจัดซื้อ เอ ที เอ็ม โอ เอส สองพัน จริงชื่อของประเทศเราจะไปปรากฏบนแผนที่โลกด้านความมั่นคงในทันที เสียงจบ พร้อมโลโก้ Top Trending Car และคำโปรย เสียงบรรยาย หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับ